หัวใจแท้นอ นัดอายมาคอยแต่น้องก็ควงเขามาเคลียร์คอ สมกันหวานมันนี่อ้อบ่แค่เลยนอ สายตา คุณเออ ละบ่สงสารแน่บ่ น้อง สายตาอายที่เลียวมอง ยามเห็น น้องนั้นควง ใส่ ละเบิงวิวแกงบ่สดใส เจ็บในใน อกข้างซ้ายเห็นแฟนอายเบียดไหลเข้า และเจอจังจาง เห็นเขานั่ง กอดเจ้า ไอ้กอดเขาน้ำตาไหล ละแกงเลิงจานสังหารใจ เจ้าเปลี่ยนไปโอ้ยน้ำเขา จอย สวัสดีครับ ลมวอยวอยแดดอ่อนๆตอนตะวันตกดิน เราเคยกินดินเนอร์ด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักพี่มีเขามาปนน้ำตาลมบนเห็นเขากอดกันเคยสำคัญแต่วันนี้เราไร้ค่า หมดราคาในสายตาเจ้านั้นแก่งเลิงจานฮักบ่เคยค่าสักวัน แต่ทำไมแถลงน้ำใจต่อกัน ตัดสัมพันธ์ผู้บ่าวเมืองสารคาม เอาคน มองริมน้ำเดือแกงเหลืองจานเสท่านน้ำกวางใหญ่มองริมน้ำเดือแกงเหลืองจานเสท่านน้ำกวางใหญ่ใจคนบอกกวางคือน้ำแกงเลยควงเอาเย้ยต่อยพี่มาคอยเหงาใส่ไว้ผู้เดียวคืออายเป็นคนไฟพี่ใจพ่อหูอยู่บ่บอกเขาว่าจบแล้วหักเอาอายกับเจ้าอยู่แกงเหลืองจานเคยสาบานต่อกันนอน้องคนใจมองแต่มาลอยให้อยู่มันมีใส่ใจของอายกันแน่หักหลายคนแท้คนแพ้แม่น เฮา เขาควงกันดูตะวันตกดินไอ้น้ำตารินลิมแกงเห็นเขากอดกันอยากมุดหาดทรายหลบนี้ อายใส่ตาคู่นั้นก็ฟินดินเนอร์หวานมันแต่เรานั้นกันใจ แกงเลิงจานเขามาเลิงใจ หนุ่มสาวสดใสปล่อยใจให้มาดูดดื่มเป็นภาพบาตาไม่ต้องบอกลาก็รู้ว่าลืมสุดท้ายอายมานั่งซึมขาดสายเดียวได้น้อยใจ บอนเคยนัดกันเคียงไก่บอนเคยนัดกันเคียงไก่เคยเห็นแน่นอนของเจ้าแท้ทีแกงเรื่องจานมันแกเด็ดจำจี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 มาเซลฟีเซลฟีแม่คู่กันอยากขาสั่นใจไออ่อนแรงเหลือแห้งแฟงสัญญาหักไว้แกงเรื่องจานบอนแกสาบานไว้ ควงเขามา สังหารใจแต่น้อน้อง ขอบคุณครับ
ขึ้นฮอดฝ่ายเดียวเต้ยอภิสิทธิ์
เสียเที่ยวเราเฝ้าคิดถึงเขาจริงเชียว ทุกวันเที่ยวเอาลูกเขามาเองนับนิ้วมือรอเมื่อไปพบแก้มแดงที่ทอดเองไม่ระแวงว่าเธอจะไกลทุกคืนเฝ้าเอาปากกามาจอกกระดาษจะมองเก็บไว้ในคออาสะบัดปากกาบรรยายคิดว่าเธอป่านนี้ก็คงมีใจพอรู้ข่าวแล้วที่ไหนเขาไม่ใส่ใจ ฟัง บน เอ้าโดนพ่อใดที่รอจดหมายให้เงียบยิ้มซิมโดนพ่อใดที่รอจดหมายให้เงียบยิ้มซิมเพื่อไอติมละลายแทงแล้วมาย่ามหัวมาว่าน้องลาแม่นมีคนสอยเขาของใครโพใช้ไม้สอนคนเกี่ยวข้องมีสองสามสี่ไปน้ำผู้นั้นสัมพันธ์ผู้นี้ไม่ใจซื้อเขาโอ้เขาลืมเราตั้งแต่นานแล้วถ้าแต่จึงเฮวถูกเพื่อนเขาเซลโง่งมก่อนหน้ามาหาคิดว่าเธอคงชื่นชมพอเจอหน้าเราเธอตบปากเขียวว่ามาทำไม เขากอดอยากนอนกลิ้งลงตรงหน้าเธอจ้านี่หรือคือรางวัลใจ คนหนึ่งคิดถึงอีกคนก็คิดทำลายรู้แน่ว่าเธอมีใหม่ปันใจก็ให้ทำลาย สัญญาไว้ให้ดีงมงายสุดท้ายสุดเปล่าสัญญาไว้ให้ดีงมงายสุดท้ายสุดเปล่าแลแต่เงาหัวใจรักของมันอกเอาอ่อนเพลียเสียที่เราเฝ้าคิดถึงกันเชียวที่โทษเขาเพียงฝ่ายเดียวเปลี่ยวใจ
มาทัวขอกลมเกียง เบิดทุกสิ่งบ่มีเหมือนฟังคำเตือนของมีที่ แมนบ่มีทางมง คำที่ชมมาเลือล้น สุขในดวงกมล ผู้ละอ่านน้อยบ่เบื่อ ผู้ฟังเอ๋ย อดสาเด้ออดสากินก้อนเกลือ ถึงสิเข้มกะคอยเห็นแสนสิเปรี้ยวกะคอยทน แม่นสิอิ่มเอิบล้นเอาอ้อยยิงเข้าในโอ โอชาสมลงทดสุมคอยาคาแขน ห้อยหัวแหวนสวมนิ้วผิวเวินให้พ้นบ่วง คนหักคือคนลวงหนีไปควงผู้อื่นสอนนอนหมู่อยู่ดังเคย หาแต่คำมาเยาะเย้ย มานำว่าใช่ไก่ เศร้ามือไปบ่มีมองได้ส่องนำอยู่คือน้ำ ขันแม่นางบ่คา ข้างกลางวังคงสิตาว แฟนหญิงชายถามข่าวติดมุมสองทรงไป สถานบ้านบ่อนเนา ทางสีคิ้วพุ่นละเจ้า ชายนอนเปล่าบ่มีสองไผสิตีตาจ้องให้ส่งมา โอ้ย เด้อลอยเอ่ย ผาหลวงคือซื้อตังส่วนผาเลี้ยงผู้เป็นพ่อมื่อนี้เถ่ามานั่งรอพ่อเข้าป่าตั้งแต่เช้าบ่ขึ้นเข้าเม็ดอวยมากพอผาเลี้ยงน่ะเข้าป่าหาสมุนไพรตั้งแต่เช้าจนตอนนี้นะก็บ่ทันได้กลับขึ้นมาคือสิเป็นตอนค่ำๆพุ่นละครับแม่ป้า
จะเฝ้าบ่สวนหลานสิลง เลี้ยวทุลาเลี้ยวพอจะที่เฝ้ากลับมาดอกแล
แต่ว่ามืออื่นน่ะก็ฮอดกำหนดการงานบุญประจำปี
อืม
นั่นก็คืองานนมัสการองค์พระธาตุพนม
สาธุ
สาวกาลเกตนะที่เป็นหมู่ของผาหลวง
จ้ะ
เธอน่ะทั้งสวยทั้งน่ารักครับแม่ป้า
สุดยอด
คือแต่งตั้งให้เป็นเทพีประจำปีนี้พร้อม ผาหลวงก็เลยว่าสิถือโอกาสนี้ส่วนแม่ป้ากับหมู่สุคนนี่ ไปเที่ยวงานนำกันสิว่าจังไดครับ
พอดีละละแม่ป้าก็มีส่วนตัวพอดี
แต่มื้อนี้เด้สาวกาลเกตน่ะคือบ่ออกมาจากเทือครับแม่ป้า
คือบิดมีซีซ่อนแต่มือนี่
ไอ้ผาหลวงจ๋ากาลเกตมาแล้วจ้าไอ้ผาหลวง
เอ้า มาแล้ว
สาวกาเกตพอกันกับนางเอกเสียงดีน้องบีบุษกรรับบทบาททำการแสดง
ไอ้ผาหลวงไปน้ำกาลเก ดบ่
พอดีได้กาลเกตไอ้ผาหลวงกับแม่ป้านี่กำลังคุยกันส่วนกันสิไปเที่ยวงานคือกัน
แม่ป้าไปได้ไม่ได้ล่ะแม่ป้าไม่ได้ซื้ออยู่
แม่ป่าสิไปซื้ออีหยังล่ะ
กาแฟ อยากนอนซะเหลือเกินตอนนี้
กาลเกตว่าแต่มืออื่นเนี่ยกาลเกตอยากได้อหยังนี่ ให้บอกไอ้ผาหลวงไอ้นี่สิเฝ้าไปหาไปซื้อให้สุอยางเลย แต่ว่าคันมีอหยังที่ไอ้ผาหลวงอยากได้นี่ กาลเกตก็ต้องหาก็ต้องซื้อให้กันเด้
ไอ้ผาหลวงอยากได้
พ่อครับ
ผาหลวง แม่ป้าคุยเรื่องอะไรลูกหลาน
คือว่าผมกำลังสิมาขอพรนี่ ไปเที่ยวงานนมัสการองค์พระธาตุพนมในมืออื่นนะครับพ่อ
อ๋อ ดีดีดีลูกแต่ว่าไปเที่ยวกันเที่ยวงานเบิ่งแย่งกันดีดีได้หรออย่าสึกไปไม่เรื่องไม่เล่าได้ลูกหลานเข้าใจบ่
ครับพ่อ
เอ๊ะ ผาหลวง นี่จะไปเอาใส่สินี่มันจะใส่กันนี่ฮะ
คือว่าผาหลวงเห็นเรื่องหินพระนะครับพ่อ เห็นว่างามดีก็เดี๋ยวมาใส่ครับ
ว่าได้นะผาหลวง เจ้าเอาไม่พอถอดไม่พอได้นี่
เอา พ่อ
เอามานี่ ฟังพอนะผาหลวง สร้อยเส้นนี้นะ ถ้าพออนุญาตอย่ามาใส่บอยเห็นไม่เด็ดขาด
โอ้ยบัดนี้ก็เป็นบ้า ภาษาเขาใส่สวยซื่อๆเด็กว่าผู้ใส่แหมผู้ชายเขาใส่ลูกประคับแต่มันหมอผีอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
เจ้าอยากให้ผาหลวง ประสบชะตากรรมเป็นคนขาเป๋จากผมที่ฮะ
โอ้กูก็ลืมลาไม่ต้องใส่ดอกเนาะลาเนาะ
ครับแม่ป้า
จำไว้นะผาหลวง ถ้าพอบ่อยใส่นะ ก็ไม่ต้องเอามาใส่ จำไว้
เอา ออยเอาล้านทำไม
มาเด้อขวัญเอ้ยหมากูตกใจมาจะว่าหนาซีดหนาเซี่ยวเหมือน นี่มันนอนบ่อิ่มหมดล่ะ
พวกครับยาครับ
ครับ
เบิ่งดูพอน่ะคือแพงคักแต่ครับสอยเส้นนี่
โอ้ลูกเอ้ย ก็พอตัวสิแท่งซอยเสนียนมีประวัติตัวแล้วปู่สิเล่าให้ฟัง
ว่าจังไดนะครับปู
คือว่าซอยเสนียนพ่อตัวได้มา
ได้มาจากไสล่ะปู
อย่าเมาอย่าเมา
จากใส่ครับปู
แต่มันใส่บูปูเรื่องหรอ
ปู อ้าว
โอ้ยปูเป็นโรคเออใส่มัน
อันใช่มือ
เออเอาตับมานี่กูได้กินเขาไหม
สามเที่ยแล้ว
โอ้ที่ คนลงเส้นลูกหลาคนน่ะคนเห็นเงินหลายแล้วไปซื้ออยู่งานหมายมาตาเพื่อนมาอยากเขาเจ้าชี้เรื่องขามาแต่เมื่อเล่าออกมาหลายไส้รถขายออกมาหนองเมื่อประกาศป่าเรียกป่าไปป่านี้ป่าได้ป่าเทียนป่ายุสงป่าเนี้ย
เออเอ้า เอ้าพันป่าก็นั่นน่ะ
ว่ามันท้องดิ
บอ
อันนี้มากูลืม
ในเมื่อพอแพงบ่ให้ใส่ก็บ่ต้องใส่มันล่ะลูกหล่ะ
อยู่ยา
ย่าว่าไปหาซื้อคือปูวานั่นล่ะ เนาะ
ครับยา
กะละเกด
จ้ายา
ที่พากันไปเที่ยวในงานเบิดสุกคนนี่บ่ลูกหล่ะ
แม่นจ้ายา
พี่ตะปูงามๆมันได้ยา
ยองจะขวางกับเปลี่ยน
ลูกหล่ะเอ้ยถ้าที่พากันไปเที่ยวยาไม่ชุดใหม่งามๆเจ๊ทาใส่ไปเที่ยวคนละชุดละชุด
ขอบคุณจ้ายา
แม่ก็อยากได้คือกัน
อยากได้หยัง
เส้นหมอยโอ้
เอ้ยสิทธิ์ไหม
เสียไหม บ่ผิด
เบิ่งลูกเบิ่งหลานดีๆเด้อ
จ้า
อย่าหลงกัน
เออก็จะเบิ่งไอ้ดอก
เขียนซื้อเขียนนามสกุลเขียนเบอร์โทรศัพท์ใช้ถุงเสือหลานไว้
โอ้ยเขาพี่เป้า
ฮะ
เขาไงเป็นบ้าวแล้ว
อืม
นี่นี่นี่หำหมอยแล้วนี่
โอ้ คนหลายๆอยากอายเพิ่นได้เป็นอย่างไรเป็นผู้เจริญอะไรจะโอเรียงหมอย
ไงปนี้ก็หมอยตัวตัว
มึงมีหมอยบ้างท่าน
เต็มมายาเบิ่งบ่
เอีย เวลาเที่ยวกันให้สนุกนะซื้อของมาฝากปู่ด้วย ไป พี่น้องครับฝากพระเอกอีกคนหนึ่งของระเบียบวาทะศิลป์เด้อน้องแพทพีรพัฒน์กับผลงานก่อนที่มีชื่อว่าลานเหมือนที่หอ
รอปฏิหาร
เนี่ยกูเรื่อง
และเหลือความหวังทางสุดท้าย
รอต่อไปละ
เราพอเป็นลมหายใจ ให้ชายใดดอกวอน ผ่าน และคือรอปาฏิหาริย์ให้สวรรค์มารับรู้มาคอยอยู่เขาใส่กัน
เรียนอยู่พิษแพทพิรพัฒน์ตัวจริงนี่ละ
และคือความจริงว่านั้น มีคนแข่งแซงหัวใจ เขาสิขอกันไว้ไว้เหตุจังใด โอ้ยบ่เป็นแน่ แนว พี่น้องอุบลลูกขึ้นพ่อน้ำกันครับทรงไทยช่วงนี้รอปาฏิหาริย์ครับพิเศษคนโสดเมืองอุบลสุขุสุขคนเด้อ
เฮ้เฮ้ แพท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 
ไปไปหาสาวหมวย
ข่าวตาเข้ามาบอกผ่าน ว่าเขาคนนั้นจะให้ผู้ใหญ่มาขอ ฝ่ายพ่อแม่น้องก็เตรียมใจรอ ส่วนเธอนั้นนอนมีหัวใจเอ็นเอียงแต่เกลียงหัวใจได้ฟังข่าวมาก็ถึงเวลารักของเราเขาเอาขึ้นเคียงเส้นทางรักเรานั้นแทบไม่มีทางเลี่ยงจะเหลืออยู่เพียงให้สวรรค์มาเออบันดาลใจ ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่ครับ จนละคืออายสิมีแนวใดไปห้ามเขานอจนคืออายสิมีแนวใดไปห้ามเขานอเขาเตรียมตาจอละล้อมือแต่งงานครับเมื่อมาดาวัดแต่งมันขอแผ่นทองนั้นพอละแกน้องเอามือใจมาตื่นละมือตีนมันลอยความมั่งมีจอยละค่อยได้แต่ลงสองมือประนมก้มมันลงกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์บัดนี้เส้นทางชีวิตของลูกถูกปิดทางตัน สวรรค์เมตตาคงรู้ว่าเรารักกันขอพรจากสวงสวรรค์บันดาลให้เราสมปองได้แต่ขอพรของคำอธิษฐานอยากให้มีปาฏิหาริย์ช่วยบันดาลเหตุการณ์บรรปลายขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปสกิดละพ่อตาแม่ยายให้เขาอยู่การเอาไว้ เพื่อรอลูกไปขอ ขอบคุณ